อันนี้ก็เป็น เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นเรื่องแรกที่ที่ลองมาทำแอคชั่นที่เป็นเป็นผู้หญิงบ้างครับ
อือฮึ
ก็ ลองดูครับ น่าจะสนุก โดยมีโดยมีมีพวก พี่ๆและชาวแก๊งมาช่วยมาช่วย ผลักดันให้เรื่องมันเข้มข้นขึ้น
รูปแบบมันเป็นยังไงบ้างครับเห็นว่าดราม่าแอคชั่น
ครับ
ใช่ใช่เป็นเป็นดราม่าแอคชั่นครับ ก็เป็นเรื่องจริงๆเป็นเป็นเรื่องเรื่องของหน่วย เขาเรียกว่าหน่วยบุษบาเนี่ยแหละครับ ที่ ที่ก่อตั้งขึ้นมาเพื่อเพื่อเขาเรียกว่าอะไรนะทำภารกิจลับต่างๆ
อือฮึ
โดยมี นักรบคือพี่ตั๊กแล้วก็มีพี่เบิร์ต แล้วก็พี่เกตอีกคนหนึ่งเป็นผู้ก่อตั้ง
อือฮึ
แต่ว่าหลังจากนั้นก็จะมีเรื่องราวที่ ทำให้สามคนนี้ต้อง ต้องหักกัน แล้วก็เป็นที่มาของ ของเรื่องราวต่อไป ส่วนน้อง น้องจอยเนี่ย จะคือชื่อจอยในเรื่องใช่ไหมครับ น้องมุกเนี่ยก็เป็นเป็นลูกของพี่เบิร์ต
อือฮึ
ทำไมต้องเป็นเหล่านักฆ่า ที่ ที่พี่ ดึงมา
ครับ
อ่าถ้าเป็นพี่พี่ตั๊กพี่เบิร์ดนี่โดย โดย character ของของพี่ตั๊กเองกับพี่เบิร์ดเอง character หน่วยด้วยอะไรเงี้ย ก็เห็นควรว่า ควรจะเป็นพี่ๆเหล่านี้แหละครับ
<laughs>
ส่วนส่วนน้องๆคนอื่นก็เป็นเป็น character ที่เหมาะกับตัวเรื่อง ครับ
อ่ะพี่ตั๊กเองอะครับ
ครับ
ต้อง
คือเป็น
คุกคีกับทหาร
เป็นเป็นจริง ๆ แล้วเป็น ทหารเหรอฮะคุกคีทหารอย่าผมไม่ใช่ทหาร
เป็นหน่วยหนึ่งครับ เป็นหน่วยหนึ่ง
เป็นท่านผบ
ครับคือผมรู้จักทหารนะฮะแต่ว่าผมไม่เชิงทหารแต่เป็นหน่วยหนึ่งครับโอเคครับสำหรับเรื่องนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องแรกของเตอร์เนาะเพราะว่าเตอร์เขาทำหมายถึงว่าเรื่องบู๊ผู้หญิงนะฮะ
<laughs>
ใช่ใช่ครับ
ครับ
ครับเขาเห็นความเป็นผู้หญิงของผมนะฮะก็เลย หรือเปล่า
<laughs>
คือมีความเป็นผู้หญิงในด้านหนึ่งของเรานะคือหน่วยเราชื่อบุษบานะ
ใช่ครับเรา
แล้วหมายถึงบุษบาหมายถึงเราเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า
ไม่หมายถึงว่าจริงๆแล้วพี่พี่ตั๊ก
เราปั้นทีมนี้ขึ้นมา
พี่ตูมตามเนี่ยเขาเป็นเหมือนแบบเป็นหัวหน้าเป็นหัวหน้าชุดในหน่วย
อ๋อ
ครับ
คอย
ครับ
คอยดูแลเหล่าผู้หญิงอีกทีหนึ่ง
ครับ
อ๋อแน่เนี่ย
character นี้คือผมรองลงมาจากพี่ตั๊กแล้วก็พี่เบิร์ดอีกทีหนึ่งครับ
หืม
จริงๆจริงๆแล้วเขาเป็นเหมือนเป็นมือขวาพี่เบิร์ด
ใช่ครับ ใช่ครับคือผมเป็นคนที่เคยปฏิบัติภารกิจมาก่อนนะฮะแต่ว่า
อืม
หลังจากนั้นคือเราได้มีการ โยกย้ายมาเป็นฝ่าย training น้องๆรุ่นใหม่อีกอีกเซตหนึ่งแต่ว่ามันมีการปรับเปลี่ยนแผนการทำภารกิจใหม่ทั้งหมดอะไรเงี้ยครับก็เลยเรื่องราวมันก็จะอยู่ในเรื่องของการปฏิบัติภารกิจลับต่างๆที่ที่มันมีเรื่องข้างในข้างนอกลับหลังต่างๆนานาที่ที่มันต้องไปหาคำตอบด้วยกันในเรื่องครับ
เรื่องนี้เราบู๊ขนาดไหน
อืม
เรียกได้ว่า ยิงกันพรุนนะฮะ ครับ
ของของของพี่ตูมตามในเรื่องจะชื่อเยลโล่
ครับผมชื่อเยลโล่ฮะ
เยลโล่ก็เป็นเป็นเหมือนรหัสเหมือนกันเป็นชื่อรหัสเหมือนกับบุษบานี่แหละแต่เขาเป็นเหมือนเป็นรุ่นก่อน
ใช่ครับ
ก็น่าจะเป็นเน้นไปทางปืนซะเยอะของของพี่เยลโล่ครับ
ครับ ครับ
อ้าวต่อครับตรงนี้อ่ะ เราสวย
อ่ะแล้ว
หนูเล็กเป็น
ค่ะก็
นี้เขาเป็นอ่ะว่าไปพี่อยู่เนี่ย
เป็นเป็นใคร
<laughs> ก็เป็นบุษบาคนเก่าค่ะเป็นรหัสแรกค่ะ
ครับ
รหัสแรกที่พี่ตามเป็นคน เอ่อเป็นคน train ค่ะ แล้วก็
ครับผม
เป็นเหมือนเป็น
เป็น
เป็น
เป็นผู้เริ่มเรื่องราวบางอย่างในเรื่องเป็นจุดกำเนิด
ใช่ ครับ
ของความขัดแย้งต่อมา
อือฮึ
อืม
ทำให้
ค่ะ
ครับ
ทำให้
<laughs>
เราเยอะเดี๋ยวก็ไม่หนุก
เออจะเล่าหมดไหมเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรู้หมดแล้วอะ
คือเป็นว่าทุก
อย่าอย่าไปเล่าอะไรกันมากมายเลยครับเออ
ครับผม เออทุกๆตัวละครมีมีโค้ดลับของตัวเองที่มันมันเกี่ยวเนื่องกันอยู่ในในนี้ที่น่าสนใจมากๆครับ
นะ อ่าสรุปแล้วองค์กรเนี่ยเขาเป็นองค์กรลับนะ
ใช่ครับ
งั้นต้องตามดู
เพราะฉะนั้นเราจะบอกความจริงอะไรไม่ได้เลยครับ
อันนี้
ครับ
บุษบา
อ่านี่คือ
ค่ะ
ตัวหลักค่ะ
เป็นบุษบาค่ะเอ่อชื่อชื่อจอยนะคะ ก็เป็นเหมือนมาตาม ล้างแค้นแทนแทนพ่อเขาอะค่ะ
อ่าอันนี้คือพ่อเขาคือพี่เบิร์ต
อืม
พ่อ
เรื่องนี้ต้องต้องบูด้วยต้องเซ็กซี่ด้วยคุณ
ใช่ค่ะ
คนคนนี้บู๊ที่สุดในเรื่องแล้วครับ
<laughs>
ต้องเห็นเขาบูนะครับผมเห็นเขาบูมาแล้ว
ครับ
เป็นคนยิงปืนเก่งมากด้วย
ว้าว
ต้องติดตามค่ะ
เป็นเป็นยังไงบ้างกับกับบทนักฆ่า
ก็เป็นเรื่องแรกนะคะที่ อะไรที่มันไกลตัวมากๆค่ะเพราะเขาปกติก็จะออกแนวแบบเซ็กซี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่
อืม
อืม
อันนี้ก็เป็น บู๊แบบบู๊เลยอ่ะลุยมากๆเลยค่ะไงก็ต้องคอยติดตามนะคะเพราะว่า เรียนเยอะมาก <laughs> ทำเต็มที่มากค่ะ
ครับ
ได้ได้เข้าฉากกับพี่พี่ ผู้กำกับกับนักแสดงท่านอื่นเป็นไงบ้างครับ
อ๋อยังยังไม่ได้เปิดกอง
แต่เขาแต่เขาไปไปซ้อมยิงปืนกับพี่พี่ตั๊กมาแล้ว
ใช่แต่ไปกับพี่ตั๊ก
ครับ
อืมอ๋อครับ
มาแล้วคือสนุกมากค่ะพี่เขา
ครับ ซ้อมกันหูดับเลยครับ
ใจดีมาก ค่ะ
เก่งมากครับต้องยอมรับว่าเก่งมากตั้งใจมากแล้วพื้นฐานโดยร่างกายเขาเป็นคนที่เหมือนกับเป็นคนที่พร้อมจะ จะใช้กล้ามเนื้อที่แข็งแรงครับ
อืมอืม
คือถือว่าเป็นคนแข็งแรงมากคุณครูหลายคนก็ชมครับว่าเขาตั้งใจแล้วก็ทำได้ดีมากด้วย
ขอบคุณค่ะ
ครับ
วิชา กับเรื่องนี้
สวัสดีค่ะ
ค่ะค่ะก็ในเรื่องนี้รับบทเอ่อเป็นสายลับนักฆ่าในองค์กรบุษบาเหมือนกันค่ะ ก็รับบทเป็นศูนย์หนึ่งสี่ค่ะ
คือเขาจะมีเหมือนโค้ดรหัส คนนี้ศูนย์หนึ่งสี่จริงๆคนนี้ศูนย์สองเก้า
ใช่ อืม
อะไรเงี้ยครับเป็นกลุ่มที่ฝึกมาด้วยกัน
ไปถึงปีเกิดแล้วครับปีเตอร์
ไม่ใช่ ครับ
เรียกเรียกว่าเป็นแก๊งเดียวกันที่จะแบบออกรบกัน
อ่าของเขาเนี่ย จริงๆแล้วอ่ะ จริงๆแล้ว สองคนเนี้ย บอกเยอะ
ไม่ไม่บอกดีกว่าไม่บอกดีกว่า
จะจบจะจบเรื่องแล้วนะฮะเนี่ย
สองคนนี้เหมือนเขาเป็นคู่กัน
อ่า
อืม
คู่กันเหมือน เหมือนมีความชอบกันอะไรเงี้ย
อืม
แล้วก็จริง
อืม อืม
พอแล้วใช่ไหมพอแล้วโอเค
พอแล้ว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 
อืม อืม
แต่ชอบแต่ชอบกันแบบไหนเดี๋ยวต้องไปดูอ่านดูกันละกัน
อืม อืม
สุดสุดท้ายแฟนๆจะได้ชมเมื่อไหร่ยังไง
โห ต้องต้องถามผู้บริหารโมโนแล้วนะครับแต่ว่า เราจะเริ่มถ่ายทำกันคิวแรกสัปดาห์หน้าแล้วครับ
อืม
อ่าครับ
ก็คือวันนี้ก็คือเบิกฤกษ์เบิกชัย
ครับผม
เป็นเป็นอีกหนึ่งวันที่ได้มารวมตัวกัน
ครับ
เป็นเป็นยังไงบ้างครับบรรยากาศ
เย็นสบาย
ใช่ครับ
ตกฉ่ำ
เปียกๆนิดนึงครับ
อ้าวเมื่อกี้ผมมาถึงฝนไม่หยุดเอ้ยฝนตกฝนฝนตกมาจ้าแต่ผมมาถึงฝนหยุดแล้วนะ
โอ้โห
ครับ
อากาศดีมากครับ
แล้วเดี๋ยววันนี้
ฝากฝากแฟนๆนิดนึงครับ
อ่าฝากแฟนๆครับพีเตอร์
อ่ะผมฝากแล้วเนี่ย
มาพีเตอร์
ก็อยากให้ติดตามมันครับเป็นเป็นหนังที่เหมือนเหมือนได้แรงบันดาลใจมาจาก ตัวผมเองตอนเด็กๆเนาะตอนเด็กเราจะได้ดูแบบพวกหนังประเภทแบบนิกิต้าหนังอะไรที่เป็นหนัง หนังนักฆ่าที่มีความเป็นเป็นดราม่าอยู่ด้วยไม่ใช่แบบไม่ใช่มาฆ่ากันอย่างเดียวอะไรเงี้ยแต่ว่า
อือฮึ อือฮึ
มีมีเรื่องราวของความแค้นแล้วก็แต่ละคนจะมีเงื่อนผมทุกคนอะไรเงี้ยครับจะมีแบบจะมีเงื่อนปมส่วนตัวมีบาดแผลส่วนตัวให้ให้แก้ไขกันในเรื่อง ก็ อยากให้ลองชม บู๊แอคชั่นแบบผู้หญิงผู้หญิงดูบ้างนะครับ
อยากให้ลองติดตามผลงานปีเตอร์อีกแบบหนึ่งครับต้องบอกว่าผลงานปีเตอร์ใครเป็นแฟนคลับปีเตอร์ต้องตามงานนี้ด้วยนะครับ
ขอบคุณพี่มาก